สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูหมูคลอดลูกนะครับ วันนี้หลังจากที่เราเก็บกันมาประมาณหกเดือนว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ นี่คือวิธีการเก็บเงินของเราครับ ถูกแล้วนะ
จบเลย
อยากจะร้องไห้ <laughs> เอาหูก่อนครับ มันมาแล้วครับ มันมาแล้ว อุ้ย เบาๆครับ เบาๆ
ว้าย
ครับว้าว เออ
ระวัง โอ
อุ้ย มันมาแล้วครั้บ มันมาแล้วครับ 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 มันมาแล้ว นี่นะครับ ที่เราเก็บกันมาประมาณหกเดือนก็จะประมาณนี้
โห
หมูออกลูก
ระวัง อุ้ยเจ็บไหม
อุ้ย เป็นแผลหมดเลยครับ
เลือดไหมนะ
มันมาแล้วครับ ว้าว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  มาดูกันครับ มาดูกัน
ว้าว
ว้าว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 นี่ครับที่เราเก็บกันมาหกเดือนครับ โอ้โห ว้าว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 
เทเลยก็ได้
จะเทแล้วนะครับ นี่ครับ
ว้าว
ว้าว ทุบมาได้ก็จะประมาณนี้ หลังจากนี้ก็จะมานับกันนะครับแต่กว่าจะนับเสร็จก็น่าจะครึ่งวันนะครับ นี่ <laughs> ยังมีเหรียญอีกนะครับ เยอะแยะครับ แบงก์ก็มีครับ นี่ครับ มีเหรียญครับ มีเหรียญสองบาท ขึ้นไปครับ เหรียญบาทเราไม่ค่อยเก็บครับ เหรียญบาทจะเก็บไว้อีกกระปุกนึง ต้องหาแบงค์ใหญ่ๆก่อน ระดับแรก แบงค์พันน่าจะหมดแล้ว นี่ไง นี่ครับ <laughs> ได้เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด
เฮ้ย
อันนี้คือแบงค์พันครับ แล้วเราจะมาดูแบงค์ห้าร้อยกันครับ หลังจากใช้เวลาไปประมาณสามชั่วโมง หลังจากนับ เราได้เป็นยอด สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบสองบาท